กล่าวเปิดงานสำหรับค่ำคืนของวันนี้ ลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทุกชีวิตรู้สึกเป็นเกียรติและเป็นบุญอย่างยิ่ง ที่มีโอกาสได้มาเป็นส่วนหนึ่งในงานบุญอันยิ่งใหญ่ของครอบครัวไหวทิพย์กับงานอุทิศส่วนกุศลฉลองอาทิตย์ของคุณพ่อเย็นไหวทิพย์ขอผลาผลบุญวันนี้จากคณะเจ้าภาพในสารนามทำบุญในสองแรกของแรกใจแรก
มีปลาหมก
ฮะ
ทรัพย์ขอผลาผลบุญส่งถึงคุณพ่อเย็นไหวทิพย์ได้มารับเอาของบุญของกุศลจากเพจจำนงของคณะเจ้าภาพในสารนามทำบุญขึ้นมือนี้พี่น้องครับ
โอ้ยมีก๋วยเตี๋ยวด้วยดิ
นี่
เจ้าภาพเขารวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป
บรรยากาศงานเป็นไง
คนเยอะมากเลย
ก็ถือว่าเป็นการกล่าวเปิดงาน
คนเยอะ
ค่ะ
เป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยครับพี่น้องแฟนๆและผู้มีเกียรติที่เคารพครับบัดนี้
มากแอนอรดี นะครับ หมอลำใจเกินร้อย
จะเป็น
หลายปีแล้วเนี่ย
พิธีการพิธีกรรมความสุขพี่น้องครับหัวใจรักของงานมือนี้นะครับกับทีมงานบุญอุทิศส่วนกุศลกล่าวให้เป็นว่าบุญแก่เรานะครับหาผู้ไหว้ชนผู้หลงสหายใจเสียจากนะครับขอกราบเรียนเชิญคณะเจ้าภาพบนเวทีครับเราจะเข้าสู่พิธีกรรมรับอาลัยสมดวงวิญญาณ
ประเทศดูนานแล้ว ก็หลายปีแล้วแต่สมัยสาวๆอ่ะ
เอาดวงวิญญาณของพ่อหญิงไหวทิพย์ได้มารับเอาของบุญของกุศลเนาะพี่น้องครับและเจ้าภาพเฮาเสือว่าบาปไม่จริงบุญไม่จริงศาสตร์มีศาสนามีพี่น้องครับวันนี้ก็ได้สร้างน้ำทำบุญหาผู้เป็นพ่อเนาะนะครับผู้หลงเสียหายไปเสียจากมาตายไปแล้วเฮามีสิได้กินอยู่ไสเนาะยามฝนตกสิไปสนอยู่ไสยามแดดออกที่พอเฮาสิมีโฮมสนบ่มื้อนี้ภรรยาพร้อมกับลูกเต้าญาติสายโลหิตได้สร้างน้ำทำบุญก็เป็นบุญใหญ่เป็นบุญมหากุศลพี่น้องครับเพื่อจะอุทิศส่วนกุศลพอลาผลบุญวันนี้ส่งถึงคุณพ่อเย็นไหวทิพย์ได้มารับเอาของบุญของกุศลบัดนี้หมอลำใจเกินร้อย
เนี่ยกิจกรรมก่อนของงาน ไปทางไหนไปทางไหน ไปเดี๋ยวพายางเข้าไป พายางเข้าไปด้านในแป๊บนึงไป ไปดิไปดิไปดิฟัง ปล่อยผม เวที งานบักใหญ่
สิขอเป็นตัวแทนของทางคณะเจ้าภาพ
คนมาหลายประเด็นเลย
ได้ล่ำอาลัยเอิดเอาดวงวิญญาณของอีพ่อเย็นเฮาได้มารับเอาของบุญของกุศลพี่น้องครับภาคกลางวันพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ได้ทำพิธีเอิดเอาดวงวิญญาณแล้วครั้งหนึ่งบัดนี้หมอลำใจเกินร้อยก็จะทำพิธีในภาคกลางคืนเนาะพี่น้องครับพี่น้องเฮามาร่วมบุญร่วมกุศลมื้อนี้ร่วมอนุโมทนาบุญนะครับฉลองกองบุญกับทางคณะเจ้าภาพอนุโมทนาบุญให้เจ้าภาพเอาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองร่ำรวยเงินทองตลอดปีและตลอดไปสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจ้าภาพเอารวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปพี่น้องครับคุณแดงพรเพชรตาศิลปินนางเอกหมอลำใจเกินร้อยสิเป็นผู้ลำอะไรเอิดเอาดวงวิญญาณของอีพอเย็นไว้ทิพย์มารับเอากองบุญกองกุศลครับ
เออ ฮะ
พี่น้อง M150 เฮาแก่ท่องคือเก่าเดทางหลังของพี่น้องนะครับ M150 แจกทองคือเก่ากฎกติกาง่ายๆพี่แค่มีฝา M100 มา
ร้อยมาเนาะ
เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้ชัดเจนนะครับเดินตรงไปที่บูธกิจกรรมของเครื่องดื่ม M150 นะครับหยอด
ทำไมเราไม่เอาสารเล็กๆมา
เอออาจารย์เขาก็มี
ลงไปในกระปุกเดี๋ยวหัวหน้าบอยศิริชัยขึ้นมาลองเพลงให้พี่น้องฟังทางด่านคอนเสิร์ตนะครับพร้อมจับ
เออมานั่งแถวนี้ก็ได้ไหมเราไม่ไกล มันไกลมาก แล้วโทรศัพท์ก็ซูมได้นะ
รางวัลให้พี่น้องกันพร้อมนะครับถึงซื้อผู้ได้รับทันทีเลยทองคำมูลค่า
ไกล
3,000 บาท 3 รางวัลครับเครื่องดื่ม
เป็นยังไง
M150 แจกของทุกงานหมอลำกับสูตรใหม่หอมน้ำผึ้ง10 บาท
ประมาณ 3 ทุ่มนะเขาจะเล่นนะครับตอนนี้แบบว่าล้ำแบบว่าเอิ้นขวัญอยู่
บอสแคร์ผลิตภัณฑ์เพื่อความรักสุขภาพของเส้นผมพี่น้องครับบอสแคร์คือผลิตภัณฑ์ ยาสระผมแชมพูครีมนวดครีมอาบน้ำดีล่าสกินพร้อมกับยาสีฟันภายใต้แบรนด์บอสแคร์นะครับมีจำหน่ายให้พี่น้องแฟนเพลงแฟนครับหมอลำใจเกินร้อย ทุกสนามทุกเวทีนะครับที่หมอลำใจเกินร้อยทำการแสดงพี่น้องครับ
ตามที่บ้านไปเลย
เราจะมีบอสแคร์ไปจำหน่ายให้พี่น้องแฟนๆนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของหัวหน้าบอยศิริชัยเองเด้อ
กลับไปบ้านนะครับ ยัง